พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณลาวีนา กิฟสัน อินเดียนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระพรจากพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเนหมีบทที่หนึ่ง ข้อสิบเอ็ด ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเงียบพระกันฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ ขอประทานความสำเร็จแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้ และขอทรงโปรดให้เป็นที่ชอบในสายตาของชายคนนี้ คุณลาวินากิฟสันเป็นพยานว่า
เพื่อนของดิฉันเพิ่งผ่านการหย่าร้างและเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้ฟังถึงเรื่องราวของใจที่แตกสลายของเธอ ดิฉันรู้สึกเศร้าและไม่สามารถช่วยเธอได้ ดิฉันอยู่ไกลจากเธอหลายร้อยไมล์ จะทำอะไรได้ ช่วยเธอไม่ได้เลย ดิฉันรู้สึกหนักใจ และเกรงกลัวต่อความซับซ้อนของความต้องการของเธอ เนหมีต้องเผชิญกับงานที่ยากและท้าทายเช่นกัน เมื่อท่านได้ยินว่ากำแพงเมืองเยรูซาเล็มถูกทำลาย และประตูเมืองก็ถูกไฟเผาทำลายเสียหาย ท่านรู้ว่าจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ในตอนแรก ท่านรู้สึกว่าไม่สามารถช่วยอะไรได้ แต่ท่านยังคงเป็นผู้นำ และสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่จนสำเร็จ สถานการณ์ของเนหมีแสดงให้เราเห็นถึงการอวยพรของพระเจ้า ที่จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ พระเจ้าประทานความกล้าหาญให้กับเนหมี และทรงนำท่านเสมอ พวกเราทุกคนคงเคยมีประสบการณ์กับงานที่ยากและท้าทาย ที่ดูเหมือนใหญ่กว่าที่จะเอาชนะได้เพียงลำพัง เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกหนักใจและไม่แน่ใจ แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว พระเจ้าทรงอยู่กับเราในยามที่เราต้องการ เราสามารถวางใจว่าพระเจ้าจะทรงประทานกำลังให้เราทนได้ พระเจ้าทรงเตรียมเราให้พร้อมเป็นภาชนะที่พระองค์จะทรงใช้ได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าสามารถทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ทำงานที่ยากและท้าทาย ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายหันไปหาพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายต้องเผชิญกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ